สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ 8 ธันวาคมนะครับ GoldAround จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ราคาทองคำก็กลับมายืนเหนือ 4,200 ดอลลาร์ได้นะครับสัปดาห์นี้จะมีการประชุม FOMC ครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับต้องมาดูว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25% ตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้หรือไม่และตัว Economic Projection จะเป็นอย่างไรบ้าง Dot Plot จะเป็นอย่างไรแล้วก็เจอโรมพาวเวลจะมีการแถลงหลังการประชุมอย่างไรบ้างตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสจำกัดนะครับมาดูทิศทางแนวโน้มการลงทุนทองคำก่อนที่จะถึงวันประชุมเฟดเลยครับว่าตรงนี้ราคาทองคำมีโอกาสจะไปยังไงได้ก่อนบ้างนะครับแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับเชิญคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ gold spot ยังคงดีขึ้นมายืนเหนือ 4,200 นะคุณพีระพงศ์สัปดาห์นี้มีประชุมเฟดด้วย
ครับ ใช่ครับ
จะ วางแผนกันยังไงดีครับ
ครับผมก็ยังมองว่านะครับภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดแนวรับใหญ่ๆนะครับหรือตรงบริเวณเส้น
อืม
Trend Line หรือตรงเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันแถวๆสัก 4,165 เราก็ยังมองว่าทองคำก็ยังไม่ได้สูญเสียการสร้างรูปแบบเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับผมเราก็ยังมองว่าสถานะ
อืม
buy เนี่ยยังคงได้เปรียบตลาดอยู่นะครับก่อนที่จะมีการประชุมเฟดนะครับอีก 2-3 วันที่กำลังจะถึงนี้นะครับที่สำคัญเลยก็คือเรายังเห็นว่าในส่วนของตัว
อืม ครับ
Index ตัวดอลลาร์นะครับ
อืม
ก็ยังถูกแรงเทขายลงมาอย่างต่อเนื่องเลยล่าสุดนะครับก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันลงมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มทดสอบนะครับเส้นค่าเฉลี่ยถัดไปก็คือ
อืม
100 วันนะครับก็ยังบ่งบอกว่าดอลลาร์นะครับยังอยู่ในโมเมนตัมอ่อนค่าอยู่นะครับ
อืม
แบบนี้นะครับมันจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำนะครับโดยเฉพาะทองโลกเองนะครับก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวลดลงมากเท่าที่ควรนะครับ
อืม
แต่นะครับสิ่งที่จะปรับตัวลงเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของคนที่ซื้อขายทองคำในประเทศเพราะว่านะครับเนื่องด้วย
อืม
เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะครับเงินบาทนะครับก็โอ้โหนะฮะแข็งค่ามาสุดๆเลย
เงินบาท อืม <chuckles> ครับ
ล่าสุดนะครับอยู่ที่
อืม
31.84 นะครับ
อาๆ
นั่นทำให้ภาพรวมราคาทองคำในประเทศเนี่ยนะครับต่างปรับตัวย่อลงมานะครับแทนที่จะปรับตัวขึ้นนะครับยืนเหนือ
อืม อืมๆ
63,500 ได้อย่างแข็งแกร่งกลับกลายเป็นว่าราคามันยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในเรทโซนนี้อยู่นะครับฉะนั้นในช่วงนี้ก่อนการประชุมเฟดผมก็ยังมองว่านะครับนักลงทุนยังสามารถซื้อขายอยู่ในกรอบแคบได้นะครับผมนะแต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าเงินนิดหนึ่งสำหรับใครที่ซื้อทองคำในประเทศนะครับผม
ครับ อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับส่วนใครนะครับผมนะจะเป็นสายแบบโอ้โหนะ invest ในระยะกลางยาวหน่อยนะครับก็ทำได้แต่เพียงการย่อซื้อนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้มองว่าปัจจัยของเฟดนะครับที่กำลังจะมาอีก3วันนะครับผมก็คิดว่า ไม่ได้ส่งผลกับการลงทุนในระยะยาวก็สามารถซื้อได้นะครับผมฉะนั้นนะครับก็ยังแนะว่าถ้าเกิดว่าราคายังรักษาเสถียรภาพเหนือแนวรับ
อืม
4165 4150 นะครับแบบนี้ทองคำก็ยังมองว่าไปต่อนะครับผมครับ
อือฮึ ครับให้กรอบเท่าไรครับระยะสั้น
ครับระยะสั้นก็ยังมองว่าแนวต้านเนี่ยนะครับก็อยู่แถว 4,220 ดอลในเบื้องต้นแล้วก็ต้านอย่างมากก็น่าจะ
อืม
4,250 ดอลนะครับ
อืม
20 ราคาทองไทยน่าจะเห็นราวๆ 63,600 4250 น่าจะเห็นราวๆประมาณ
อืม
64,000 นะครับส่วนแนวรับนะครับผมก็สายระยะสั้นก็น่าจะเก็บของช่วงเช้าแล้วล่ะนะครับ
อืม
4,200 นะครับผมบางจังหวะอาจจะรอไปอีกประมาณสัก 4180 4175 โซนนี้ได้
ครับ
4,200 ราคาทองไทยอยู่ที่ 63,300 4175 ราวๆประมาณ 63,000 เนาะเอาแบบนี้เป็นเกณฑ์ดีกว่าถ้ายังไม่หลุด
อืม
63,000 ก็ยังดูดีนะครับในส่วนของตัวทองโลกครับและตัวราคาทองไทยครับผม
อืมอืม ครับ ก่อนประชุมเฟดมีอะไรต้องติดตามไหมครับคุณพีระพงศ์
ครับ ครับก่อนประชุมเฟดแน่นอนมันจะมีในส่วนของตัวเลขแรงงานที่เราจะต้องจับตาแต่ว่าตัวเลขสำคัญเนี่ยนะครับมันจะถูกประกาศในช่วงของวันอังคารนะครับไม่ว่าตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่จาก JOLTS นะครับ
อ่า ครับ อืม อืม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 
ช่วงเวลา 22 นาฬิกานะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับ
อืม
ADP Weekly Employment Change นะครับที่จะมีการประกาศในวันอังคารเช่นกันซึ่ง
ครับ อืม
2 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขที่ตลาดนะครับจะจับตาดูนะครับว่านะครับตลาดแรงงานนะครับมันยังแย่นะครับเหมือนตัวเลขชุดก่อนออกมาหรือเปล่านะครับผมถ้าตลาด
อืม
แรงงานออกมาแย่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้แรงหนุนนะครับต่อความเชื่อมั่นว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นได้แบบนี้เราก็จะเห็นว่าดอลลาร์อาจจะมีโอกาสอ่อนต่อและดันราคาทองคำให้สูงขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า2ตัวเลขเนี่ยนะครับอยู่ๆโอ้โหแข็งแกร่งขึ้นมาเลยในวันอังคารก็อาจจะทำให้ในระยะสั้นทองคำโลกอาจจะนะฮะโดนกดดันลงมาก่อนในระยะสั้นแล้วก็ไปรออีกทีในส่วนของการประชุมเฟดว่าสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่นักลงทุนมองเนี่ยตอนนี้นะครับ
อืม ครับ อืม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  ครับ อืม
80 88% 89%
อืม87 อืมอืมอืม
ใช่มองว่าจะลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่าต้องมาจับตาดูกันช่วงเวลาตี 2นะครับเข้าวันพฤหัสเนาะนะครับว่าสรุปสุดท้ายนะครับจะลดตามที่ตลาดคาดหวังไว้หรือไม่นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งมันก็มีอยู่2 way แหละนะครับก็คือไม่ลดก็คงนะครับผมนะถ้าลดเราก็อาจจะเห็นตัวราคาทองคำนะครับผมนะเป็นเหมือนเป็นหมุดหมายที่จะชี้ทองสำหรับ
อืม อืม อืมอืม
ตัวเดือนธันวาคมในช่วงของ part ท้ายปีนี้ได้นะครับ
อืม
ก็ยังมองว่าถ้าเกิดมีเปอร์เซ็นต์ในการลดดอกเบี้ยนะครับผมนะก็อาจจะเห็นทองคำไปต่อแต่ว่าการไปต่ออาจจะเห็นการย่อลงมาก่อนนะเพื่อไปเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตลาดน่าจะ
อืม ครับ
price in กับการคาดการณ์ไปล่วงหน้านะครับมันจะคล้ายๆกับตัวการประกาศการลดดอกเบี้ยเหมือนครั้งก่อนว่ามันจะกระชากลงมาก่อนแต่สุดท้ายมันก็จะค่อยๆขึ้นสองถ้าเกิดว่านะครับเกิดคงดอกเบี้ยนะครับผมแต่ไม่ได้แง้มนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดทิศทางที่จะ
อืม อ่าอ่า อ่า อืม อืม
ลดดอกเบี้ยต้นปีหน้าแบบนี้อาจจะโดนกดลงไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคงแต่ว่ายังเฉลยว่านะครับอาจจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยต้นปีเนี่ยทองคำก็อาจจะแบบย่อลงมานะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็อาจจะดีดไปต่อนะครับเพราะอย่าลืมว่านอกจากในส่วนของตัวดอกเบี้ยเองนะครับตอนนี้เองถ้าเกิดเราดูในส่วนของ
ครับ อืม
fundamental เอง
อืมอืม
นะครับมันก็จะมีในเรื่องของจีนญี่ปุ่นครับผมที่ยังมีความตึงเครียดในภูมิภาคสูงอยู่รวมไปถึงปากีสถานอัฟกานิสถานตอนนี้ก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิ่งนะครับรวมไปถึงรัสเซียกับยูเครนก็เหมือนกันนะครับผมนะแล้วยังเห็นว่าตัวทองคำนะครับยังได้รับแรงหนุนจากภูมิรัฐศาสตร์ตัวนี้นะครับเป็นแรงหลักนะครับประกอบกับในส่วนของ
อืมอืม อืมอื อืม อืมอืม
volume จากจีนที่ยังซื้อทองติดต่อกันนะครับเป็นเดือนที่
อืม
13 แล้วก็รวมไปถึงแรงซื้อจากเซ็นทรัลแบงก์ก็ยังมองว่ายังดูดีอยู่นะครับก็ยังมองว่ามีจังหวะโอกาสที่ราคาทองคำครับกลับไปนะครับลึกๆนะครับก็ยังแนะนำว่า
อืม
DCA แบ่งเก็บยังเป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่า Fundamental ยังอีกไกลและอีกเยอะแล้วก็หนุนทองให้ไปต่อในปีหน้าได้ไม่ยากเพราะอย่าลืมว่าปีหน้านะครับเฟดชุดใหม่นะครับภายใต้นะครับผมแคนดิเดตจากฝั่งคุณทรัมป์เนี่ยนะครับก็
อืม อืม อืมอืม อืม
จะมีน้ำหนักในการลดดอกเบี้ยมากขึ้นด้วยครับผม
แต่แนวโน้มคือแนวโน้มทองคำยังปัจจัยหนุนยังคงเยอะมากกว่าปัจจัยเสี่ยงนะคุณพีระพงศ์เนาะ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
มันก็มีเพียงแค่อ่ะเฟดคงดอกเบี้ยผมว่าก็ไม่น่าจะคงแล้วถ้าเกิดว่าเฟดวัตทูมาตั้งเกือบ90%แล้วคุณพีระพงศ์ถูกไหม
อา ใช่ครับใช่
อ่าฮะมันก็เหลือเพียงแค่
นะครับ
projection เท่านั้นเองว่าเออเฟดจะมองปีหน้ายังไงแค่นี้ผมตัวนี้น่าจะเป็นแรง
ใช่ ใช่
ปัจจัยเสี่ยงที่สุดแล้วเนาะว่าเออถ้าเกิดว่าเฟดบอกว่าไอ้ยปีหน้ายังไม่ลดยังลดน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงถูกไหมครับคุณพีระพงศ์
อืม อา ใช่ๆๆแต่ถ้าเกิดแง้มๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปลดนะครับต้นปีหน้านะครับก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในที่ทองนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆซึมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตาม
อืม อืม อืม
seasonal ด้วยอะไรด้วย
อืมฮึอืมฮึโอเค
นะครับ นะ
สรุปอีกทีระยะสั้นเอาไงดีครับคุณวีพงศ์เอารอแถวไหนรอซื้อแถวไหนดีครับ
ครับ ระยะสั้นผมก็ยังมองว่า 4,200 ถ้าเกิดว่าใครซื้อเมื่อเช้าก็ยังสามารถเก็งที่แนวต้าน
อืม
4,220 นะครับถึง 4,250 ดอลได้นะครับน่าจะไปได้ไม่ยากหรอกเพราะว่าดอลลาร์สังเกตดูตอนเช้าแล้วก็ยังเสียอาการอยู่ยังไม่สามารถกลับมาเป็นขาขึ้นหรือกลับมาเป็นจุดกลับตัวได้นะครับผมนะก็ยังมองว่า
อืม อืมอืม ครับ อืม
run flow ขึ้นไปก่อนนะครับผมสำหรับสาย
อืมฮึ
short ก็ยังไม่อาจจะไม่ยังไม่แนะนำเพราะว่ายังไม่ได้เป็นแบบขาลงเท่าไหร่นะครับผมนะก็ยังเล่นอยู่ในกรอบครับ
อืมอืม ครับอืมฮึ
4,200 เป้า 4220 4250สำหรับฝั่งซื้อ
อืม อืม
ฝั่งขายนะครับผมก็ให้ใครขายก็นะฮะรอตรงนั้นได้เหมือนกัน 4250 4265 นะครับผมใครอยากจะไปเล่น
ครับ
short เล่นตรงนั้นได้แต่ต้องมีจุด SL ถ้าเกิดว่ามันทะลุ 4265 เนี่ยมันไปต่อยาวเลยครับผม
อืม แต่ก็ไม่น่าช็อตเนาะทรงแบบนี้ครับคุณวีพงศ์ถูกไหม
ก็ ทรงแบบนี้ผมมองว่านะครับมันยังไม่ได้ด้วยการที่มันยังอยู่บนเทรนด์ขาขึ้นอยู่มันยังไม่เสียทรง
อืม ใช่ใช่ใช่
ฝั่งกลยุทธ์ฝั่งย่อ buy มันยังค่อนข้างได้เปรียบตลาดมากกว่า
ได้เปรียบมากกว่าอืม
ใช่ครับและที่สำคัญเลยก็คือเฟดนะครับจะคงหรือลดดอกเบี้ย
อืม
อย่างไรก็แล้วแต่นะครับช่วงประมาณสักต้นปีนะครับผมนะเราน่าจะเห็นชื่อประธานเฟดคนใหม่แล้ว
อืมอืม อ่าใช
ซึ่ง่ตลาดน่าจะขานรับกับชื่อของประธานเฟดคนใหม่มากกว่านะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าตลาดนะครับน่าจะคาดว่าคุณเควิน
อืม เควินฮอสเซต
นะครับน่าจะมาใช่น่าจะมาเพราะว่าเควินสายคุณทรัมป์ผมมองว่าเนี่ยกระแสแบบนี้นะครับมันจะกลับมาช่วงของปลายปีแล้วก็รวมไปถึง
อืม อืม อืม
government shutdown ด้วยนะครับผมนะจะเห็นว่าหลายๆคิวนะครับผมกำลังจ่อตัวนะครับและแน่นอนว่าตอนนี้เองนะครับถ้ามองดูในส่วนของ
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
seasonal trend นะครับถ้าเกิดว่าเปิดต้นปีมาส่วนใหญ่ทองมันจะอัพขึ้นหมดเลย
อืม ขึ้นอยู่แล้วครับ
ใช่ครับฉะนั้นนะครับเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่ามีจังหวะที่ทองคำนะครับเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้แหละครับแล้วลงไปที่100เหรียญนะครับสมมุตินะสมมติ
อืม อืมอืม
ว่าเฟดไม่ลดอะไรก็ตามลงไป 1,000 ถึง 2,000 ก็ยังมองว่าน่าแบ่งเก็บอยู่
อืม
ว่าครับเพราะว่า fundamental เราก็ยังมองว่าถ้าไกลๆยาวๆยังมีหลายตัว
ครับ
support ครับ
อืมโอเคขอบพระคุณครับคุณพีระพงศ์ครับ
ได้ครับผมครับนุสรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ซึ่งคุณพีระพงศ์ก็มองนะครับว่าราคาทองคำเองยังคงได้แรงหนุนอีกหลากหลายปัจจัยนะครับทำให้ราคาทองคำยังคงกลับมายืนเหนือ 4,200 ดอลลาร์ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแนวโน้มเฟดก็จะลดดอกเบี้ย 0.25% ด้วยแม้ว่าตัว Economic Projection ยังไม่รู้ครับว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็นโยบายดอกเบี้ยเฟดในปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ทองคำก็ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ยังคงหนุนอยู่นะครับมันจะเป็นเรื่องของช่วง High Season ความต้องการทองคำที่พุ่งสูงขึ้นความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์หลายจุดก็เริ่มมีความคุกรุ่นมากขึ้นตอนนี้ยังคงเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับต้องมารอดูแล้วครับว่าราคาทองคำจะมีการขยับอย่างไรบ้างก่อนที่จะถึงการประชุมเฟดนะครับบริการลงทุนทางคุณวีพงศ์ก็ยังมองว่าการย่อซื้อยังคงได้เปรียบตลาดนะครับอย่าพยายามสวนลงมารอให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อจะได้เปรียบมากกว่าราคาทองคำไทยช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเงินบาทหลุด32 บาทมาแล้วต้องรอดูแล้วครับว่าจะกดดันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือข้อมูลที่โกลาวหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมมาด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ